ใกล้จะครบ 3 ปีเหตุรัฐประหารในเมียนมาแล้วนะคะ นับตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 การปราบปรามการชุมนุมของรัฐบาลทหารเมียนมามีผู้เสียชีวิตไปจำนวนมากนะคะ แต่เมื่อวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมามีปฏิบัติการการผนึกกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์ที่ติดอาวุธ โดยใช้ชื่อปฏิบัติการ 1027 และขณะนี้อาจจะได้เห็นการรวมพลังกันของกลุ่มชาติพันธุ์หลากหลายกลุ่ม ถึงกับมีการวิเคราะห์กันว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้รัฐบาลทหารเมียนมาเพลี่ยงพล้ำก็เป็นได้ คุณชลันทรคะการตั้งสันนิษฐานแบบนี้เป็นการพูดเกินไปหรือเปล่าคะว่าจะถึงขั้นล้มรัฐบาลทหารของเมียนมาได้นะคะ
มีนักวิเคราะห์หลายคนนะคะมองเป็นเสียงเดียวกันว่าอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าเริ่มเห็นสถานการณ์ที่อาจจะเปลี่ยนออกไปเพราะว่าสถานการณ์ในเมียนมาขณะนี้ถูกวิเคราะห์ว่าค่อนข้าง อ่อนไหวแล้วก็สั่นคลอนอย่างมากนะคะโดยบทวิเคราะห์ดังกล่าวเนี่ยมีขึ้นหลังจากที่ปฏิบัติการที่เรียกว่า 1027 โดยกองกำลังพันธมิตรพาราดอนภาพของทางฝั่งภาคเหนือนะคะซึ่งประกอบไปด้วยกองทัพตาอางกองทัพอารากันแล้วก็กองทัพโกกังนะคะเปิดปฏิบัติการเมื่อ 27 ตุลาที่ผ่านมานะคะเป้าหมายของปฏิบัติการครั้งนี้ก็เพื่อต่อต้านปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะการพนันออนไลน์บริเวณพื้นที่ทางภาคเหนือของเมียนมาแล้วก็รวมไปถึงปฏิบัติการเพื่อต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมา ขณะที่สื่อที่ให้การสนับสนุนฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมา รายงานว่าหลายพื้นที่ขณะนี้โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่รอบเมืองล้าวก่ายก็ ถูกยึดโดยกองทัพของกลุ่มฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมานะคะขณะที่นี่ก็ไม่ใช่การเผชิญหน้าเพียงพื้นที่เดียวของระหว่างกองฝ่ายต่อต้านแล้วก็กองทัพเมียนมานะคะ
ထားခဲ့ပါ တယ်။ အာဏာ သိမ်း လိုက်တဲ့ စစ်တပ် အတွက်တော့
ขณะนี้กองทัพเมียนมากำลังเผชิญกับการเปิดพื้นที่ต่อสู้ในหลายจุดของเมียนมาค่ะ
ကိုခေါ် တဲ့ဆေး ကိုပြန် စားနေ ရတဲ့အခြေအနေ ကိုရောက်
โดยสำนักข่าวชายขอบรายงานว่าขณะนี้การรุกคืบของกองกำลังฝ่ายต่อต้านก็เกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะคะไม่ว่าจะเป็นรัฐฉานเขตซะไกรัฐคาเรนีรัฐกะเหรี่ยงแล้วก็รัฐยะไข่ แต่ขณะนี้พื้นที่ในเมียนมา ส่วนกลุ่มไหนครอบครองพื้นที่ใดแล้วก็รัฐบาลทหารเมียนมาเสียพื้นที่ไปมากน้อยขนาดไหนนะคะมีการประเมินถึงสถานการณ์แล้วก็ทำแผนที่โดยสภาที่ปรึกษาพิเศษต่อกรณีเมียนมาซึ่งเป็นกลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่ติดตามสถานการณ์ในเมียนมามานานนะคะแล้วก็ทำรายงานฉบับนี้เมื่อปลายปีที่แล้วไปดูกันที่แผนที่นะคะพื้นที่สีฟ้าเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ถูกระบุว่าเป็นพื้นที่ของกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ขณะที่พื้นที่สีแดงน่าสนใจค่ะระบุว่าเป็นพื้นที่ที่กองทัพเมียนมากำลังอ่อนกำลังแล้วก็ ถูกกลุ่มต่อต้านเข้าชิงพื้นที่นะคะ เห็นได้ชัดโดยเฉพาะของพื้นที่รัฐชินนะคะกะฉินแล้วก็ทางตอนเหนือของรัฐฉาน อีกพื้นที่ที่น่าสนใจคือบริเวณชายแดนไทยกับเมียนมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งแถวขยารัฐมอญแล้วก็เขตตะนาวศรีค่ะ
มีการตั้งข้อสังเกตนะคะ คุณชลัญธรว่าฝ่ายไทยทหารไทยเองก็ใกล้ชิดกับทางทหารเมียนมาอย่างมาก และก็อาจจะส่งผลต่อการวางจุดยืนของไทย ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอย่างมากนะคะ มีการวิเคราะห์กันไหมคะว่าไทยเองควรจะต้องวางตัวอย่างไรในสถานการณ์นี้
ผู้เชี่ยวชาญก็มีข้อเสนอนะคะ ประเมินว่าสถานการณ์ตอนนี้แม้จะมีการลุกคืบของฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมา แต่ว่าก็มองว่ากลุ่มรัฐบาลทหารเมียนมายังคงความเป็นหนึ่งเดียวกัน ขณะที่อย่างที่เรียนไปข้างต้นคือสถานการณ์ค่อนข้างไม่แน่นอน เลยนำไปสู่ข้อเสนอ 4 ข้อของผู้เชี่ยวชาญเรื่องเมียนมานะคะ มองว่าไทยอาจจะต้องมีการปรับท่าทีแล้วก็ เดินหน้าเปิดการเจรจากับหลายฝ่าย กลุ่มแรกรัฐบาลทหารเมียนมาก็เป็นกลุ่มที่รัฐบาลไทยเนี่ยเดินหน้าเจรจามาอย่างยาวนานนะคะ ขณะที่กลุ่มที่ 2 ผู้เชี่ยวชาญมองว่าไทยอาจจะต้องเริ่มการพิจารณาแล้วก็เจรจากับกลุ่มรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติให้มากขึ้น รวมไปถึงกลุ่มที่ 3 คือกองกำลังชาติพันธุ์ แล้วก็กลุ่มที่ 4 คือกลุ่มผู้เล่นจากต่างประเทศนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นประเทศต่างๆ แล้วก็หน่วยงานระหว่างประเทศที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในเมียนมานะคะ ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองเมียนมาสะท้อนสถานการณ์เรื่องนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าทางการไทยจะปรับนโยบายต่างประเทศต่อพม่าเนี่ยการคงความสัมพันธ์ระหว่างกรุงเทพกับเนปิดอร์ก็คงไว้อย่างที่กระทรวงการต่างประเทศทำผมก็เห็นด้วยแต่ควรจะมีการเพิ่มกิจกรรมทางการทูตกับอีก2กลุ่มหลังนะครับหรือตัวแสดงอื่นๆด้วยนะครับเพื่อสถานการณ์มันพลิกนะครับกลายเป็นฝ่ายรัฐบาลทหารพม่าเพลี่ยงพล้ำจริงๆเนี่ยนะครับแล้วอีก กลุ่มที่เหลือเนี่ยขึ้นมามีอำนาจหรือเรืองอำนาจขึ้นมาเนี่ยแล้วเราไม่มีช่องทางติดต่อหรือว่าติดต่อแต่ไม่พอเพียงเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆที่ล้อมประชิดนะครับฐานที่มั่นของกลุ่มเหล่านี้ประเทศไทยก็จะเสียโอกาสแล้วก็เสียประโยชน์ในหลายๆเรื่องอยู่เหมือนกันคือต้องเข้าใจว่ารัฐพม่าตอนนี้อยู่ในภาวะระส่ำระสายนะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าค่อยๆปรับนโยบายต่างประเทศโดยเพิ่มแทร็กขึ้นมานะครับเพื่อประสานสัมพันธ์กับ stakeholder ที่มีหลากหลายมากขึ้นและทรงพลังมากขึ้นในการเมืองพม่าหลังรัฐประหารนะครับก็น่าเชื่อว่าถ้า เตรียมลักษณะแบบนี้เอาไว้เนี่ยประเทศไทยก็น่าจะได้ประโยชน์มากกว่าจะพลาดโอกาสนะครับ
ขณะที่เมื่อวานนี้ดิฉันได้มีโอกาสไปร่วม ในการประชุมร่วมทำข่าวในการประชุมของกงสุลใหญ่แล้วก็เอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศต่างๆจากทั่วโลกนะคะได้พูดคุยกับท่านเอกอัครราชทูตไทยประจำเมียนมาแล้วก็ได้ตั้งคำถามสำคัญว่า
ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มีการสู้รบกันระหว่างทหารเมียนมา
ไทยจะมีแนวโน้มในการเปิดการเจรจากับรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่า NUG หรือไม่ค่ะ
การพูดคุยกับทุกๆฝ่ายเนี่ย ถือว่าเป็นบวกนะครับแต่ว่า จะต้องดูจังหวะระยะเวลาความเหมาะสมสถานการณ์ต่างๆประกอบกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะดำเนินการไป โดดเดี่ยวเดียวดายโดยที่จะไม่ ปรึกษาหารือประเทศสมาชิกอาเซียนอื่นๆเลยก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า บางประเทศเองเนี่ยก็อาจจะมีแนวคิดที่ดีมีข้อเสนอที่ดีเสร็จแล้วก็ มาทำร่วมกันนะครับอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ อาจจะมีความเป็นไปได้ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับเมื่อคำนึงถึงสถานการณ์ในเมียนมาเนี่ย ที่ มีความน่าห่วงกังวลนะครับในระยะนี้
ท่านทูตไทยประจำเมียนมาก็ให้ข้อสรุปนะคะว่าการพูดคุยกับหลายกลุ่มเนี่ยจะเป็นท่าทีเชิงบวกแต่ก็ต้องรอสถานการณ์รอเวลา เราน่าจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงท่าทีของทั้งไทยแล้วก็อาเซียนต่อสถานการณ์วิกฤตในเมียนมาในอนาคตค่ะ
ค่ะก็ต้องติดตามโดยเฉพาะปีหน้าบทบาทความเป็นประธานอาเซียนก็คือสปป.ลาวนะคะก็ต้องดูว่าจะมีการปรับท่าทีสื่อสารกันภายในอาเซียนอย่างไรด้วยขอบคุณคุณชลันทรมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ